ความรักของคนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะคะ เป็นคำพยากรณ์ระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคมปี 67 นี้นะคะ มาดูว่าความรักของคนที่เกิดเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มีแนวโน้มว่าอย่างไรนะ โอ้ คนเดือนสิงหาคมนี่รู้สึกว่าจะหนักไปทางหน้าที่การงานนะ ถ้าไม่ทำงานหนักก็ปฏิบัติธรรมหนัก <laughs> เข้าถ้ำไปเลย แล้วก็เป็นคนที่มองว่าการมีคู่การแต่งงานการนั่นนี่นู่นมันต้องคิดเยอะ มันหลายเรื่อง คิดไปคิดมาฉันก็ทำงานดีกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> นี่เรามาดูดีกว่าว่าคนโสดเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ คนที่เกิดเดือนสิงหาคมโสดเป็นอย่างไรเอ่ยปลายปีนี้ อ้ายฉันเป็นคนที่แบบเขาเรียกยังไงอะอยู่สวยๆโสดๆหล่อๆโสดๆให้คนอื่นเสียดายเล่นดีกว่า เพราะว่ามองว่าความรักที่จะเข้ามาในช่วงปลายปีคุณยังไม่ให้ความสนใจอะคุณรู้สึกว่าคุณ ดูดีอยู่แล้ว มีความสุขในชีวิตอยู่แล้ว สามารถ ทำได้ทุกอย่างอะค่ะ ไม่ต้องไปรอพึ่งใคร ไม่ต้อง ไปใส่ใจกับใคร มีความสุขกับตัวเอง ทำงานหาเงิน ใช้ชีวิตแบบมีความสุขด้วยตัวเองได้อยู่แล้ว แล้วบางคนก็ชอบที่จะสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติธรรมไปเข้าวัดเข้าวาอะไรแบบนี้มากกว่านะคะ ก็เลยคิดว่าการมีความรักเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวทำให้เสียสมดุล สิ่งที่มันดีอยู่แล้วกลัวว่าจะหายไปถ้ามีใครคนเข้ามาจอย คนโสดจะมองอย่างนี้นะ ไม่เป็นไรอะ ช่วงปลายปีถึงแม้ยังไม่มีใครเข้ามาหรือคุณยังไม่เปิดใจให้ใคร แต่ก็อาจารย์ก็ยินดีด้วยเพราะว่าคุณมีความสุขด้วยตัวเองได้ อันเนี้ยคือสิ่งที่มันเลอค่าที่สุดเลยนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่แต่งงานแล้วมีแฟนมีคู่อยู่แล้วของคนที่เกิดเดือนสิงหาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วัยทองกันแล้วหรือเปล่าเนี่ยคนมาดูคลิป <laughs> มันจะมีเรื่องที่รู้สึกไม่ค่อยถูกอกถูกใจกันนะ ขอดูใบนี้เพิ่ม มันจะมีอาจจะเป็นเพราะว่าการทำงานร่วมกันก็ได้นะ ทำให้เกิดสภาวะตึงเครียดจากที่เคยกระหนุ่งกระหนิงกันเนี่ย มันเกิดสภาวะตึงเครียดทะเลาะกันง่ายขึ้นนะ ถ้าคู่ที่ทำงานร่วมกันหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็ เขาเรียกอะไรเติมความหวานกันบ้างนะ บางทีความรักคู่รักมาทำงานร่วมกันการกระทบกระทั่งมันสูงมากๆ ยิ่งอยู่ในสภาวะการทำงานที่กดดันมากๆ งานที่ต้องมีคู่แข่งเยอะๆอะค่ะ ยิ่งงานการขายงานเกี่ยวกับ เซลล์ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์อะมันยิ่งเครียดนะ ฉะนั้น คุณต้องมองว่าเขาไม่ใช่ partner คุณอย่างเดียวนะ แต่เขาคือ partner ชีวิตของคุณนะ อย่าไปใส่อารมณ์กับเขานะคะ วิธีการแก้ไขเรื่องนี้ได้นะคะ ขึ้นมาเลยนี่ พากันไปสวดมนต์อุทิศบุญปฏิบัติธรรมนะ หรือไม่ก็ ระลึกถึงคุณความดีสิ่งดีๆที่ทำให้กันอยู่บ่อยๆ อารมณ์ขึ้นปุ๊บนึกเลย อุ้ยก่อนหน้านี้เขาดูแลเราดี อารมณ์ขึ้นปุ๊บ อุ้ยเราทำไมเลือกเขามาแสดงว่าเขาดีกับเราแบบนี้ค่ะ มันจะช่วยผ่อนคลายเรื่องซีเรียสต่างๆที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็จะทำให้ความรักกลับมา ชุ่มชื่นหัวใจเหมือนเดิม เป็นแรงใจในการทำงานให้คุณได้เหมือนเดิมนะคะ อวยพรนะ ขอให้มีความสุขในความรักนะคะ สำหรับคนที่เกิดเดือนสิงหาคมนะ